5 ธันวาคม วันรวมทัพซุปตาตัวพ่อ เพื่อพ่อหลวงของชาวไทย คุณผู้ชมครับ 5 ธันวาคมนี้จะเป็น 5 ธันวาที่ผมคิดว่าทั้งโลก จะต้องทึ่งครับเพราะว่านักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ตัวพ่อจะมารวมตัวกันที่ประเทศไทยเยอะที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับในการแข่งขันฟุตบอลสุดพิเศษเพื่อเป็นของขวัญชิ้นประวัติศาสตร์นะครับให้กับพ่อของคนไทยทั้งประเทศคุณผู้ชมฮะ นี่คือนัดที่เราจะได้ชมกันนะฮะเรามีภาพมาให้ดูกันนะครับก็คือฟุตบอลเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ Global Legends Series นะครับ The Legends are coming แปลว่าตำนาน กลับมาแล้วคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ ชี้ให้เห็นนะครับถึงวงการฟุตบอลในปัจจุบันผมมีโอกาสไปเจอกับซุปตาคนหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณสอนให้ลูกคุณหรือว่าหลานคุณเตะบอลเก่งอย่างนี้ไม่พอแล้ว คุณต้องสอนให้เขา ฉลาดในเกมชีวิตด้วยทีมชาติอังกฤษเป็นทีมชาติที่ดังที่สุดชาตินี้แหละครับเคยได้แชมป์บอลโลกครั้งเดียวคือปี 1966 แต่มาวันนี้ฮีโร่ของอังกฤษหลายคนต้องเอาเหรียญแชมป์โลกมาประมูลฮะ เพราะล้มละลายไม่มีตังค์ เหรียญหนึ่งประมาณ3ล้านบาทที่น่าตกใจก็คือ3ล้านบาทเนี่ยเป็นเงินค่าเหนื่อยของนักบอลปัจจุบันคืออาทิตย์เดียวฮะ นักบอลปัจจุบันสามารถทำเงินได้3ล้านบาทใน1สัปดาห์แต่เขาก็บอกอีกว่าหากคุณใช้ไม่เป็นมีเท่าไหร่ก็หมดฉะนั้นเดี๋ยวนี้เตะบอลเก่งไม่พอต้องฉลาดที่จะบริหารเงินด้วยและที่สำคัญที่สุดครับก็คือต้องมีคนเห็นค่า ของพวกเขาแล้วก็คนไทยต้องบอกได้เลยว่าเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ทำบุญเยอะที่สุดนะครับล่าสุดฮะ โครงการสุดสำคัญที่จะให้นักเตะเป็นตำนาน ชีวิตมีค่าอีกครั้งหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลไปก็คือเป็นการจัดการแข่งขันระดับโลกที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย 5 ธันวาคมนี้ทีมมีใครกันบ้างฉะนั้นผมจะให้ดูครับจะเป็นทีม2ทีมนะครับทีมแรกก็เป็นทีมของกองหลังยุโรปที่หล่อดังสไตล์ญี่ปุ่น นี่คือทีม ฟาบิโอ คานาวาโร คุณผู้ชมครับคานาวาโรนั้นเป็นกองหลังระดับตำนานทีมชาติอิตาลีนะครับคว้าแชมป์ลาลีกาหรือว่าแชมป์ลีกสเปนกับเรอัลมาดริดแล้วก็ที่สำคัญนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ พาทีมคว้าแชมป์บอลโลกกับอิตาลีในปี 2006 จนได้รางวัล ลูกบอลทองคำหรือว่าบาลองดอร์นะครับเป็นนักบอลที่เก่งที่สุดในโลก รางวัลในปีนั้น 2006 ครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของโลกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกอิตาลีเป็นนักเตะอิตาเลียนยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นกองหลังยอดเยี่ยมของลีกอิตาลีแห่งปีคือในปี 2006 เนี่ยนะฮะพี่แกซัดรางวัลส่วนตัวไปถึง 7 รางวัลนะครับเป็นสุดยอดผู้นำในสนามและสาวๆดูหน้าเขาครับ ดูแล้วคุณคิดถึงใครฮะ หลายคนนะครับ ตั้งชื่อเล่นเขาว่าเดี๋ยวจะให้ดูฮะนี่คือความเก่งของทางด้านฟาบิโอคานาวาโรนะครับ คือสุดยอดมากเพราะว่าปกติใครที่จะได้รับรางวัลลูกบอลทองคำจะต้องเป็นพวกกองหน้าคือรางวัลบอลลองดอร์หรือว่าบอลทองคำเนี่ย4 ปีหลังสุดเนี่ยนะครับเมสซี่เอาไป 3 โรนัลโดเอาไปอีก 1 เท่ากับว่ารางวัลนี้การที่คุณจะเป็นโอ้โหคนชนะได้นี่ยากมากนะฮะและหน้าเขาเหมือนคนนี้ฮะ ภาพมาซิ <laughs> เขาบอกว่าเขาคิ้วเข้มนะคุณผู้ชมฮะ นี่ชินจังฮะ ส่วนนี้ คานาวาโร่ฮะ สาวๆก็เลยเรียกเขาว่า คันจังนะฮะ <laughs> ก็เป็นชื่อเล่นนะฮะของทางด้านคานาวาโร่ที่คนไทยตั้งให้นะครับส่วนคานาวาโร่ไปละทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่งนำทัพโดยกองกลางที่เรียกได้ว่าจิตใจแข็งแกร่งที่สุดในโลกคุณผู้ชมทราบดีครับว่าบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเกลียดกันขนาดไหนแต่เขาเป็นนักฟุตบอลหนึ่งในหลายล้านที่เคยเล่นให้กับทั้งบาร์เซโลนา และเรอัลมาดริดแล้วนัดที่คนจำเขาได้มากที่สุดคือนัดประวัติศาสตร์ จะเกิดอะไรขึ้น มารู้จักกับลุยส์ฟิโก้ คุณผู้ชมครับ ฟิโก้นี่คือเป็นตำนานเป็นเทพเจ้าของบาร์เซโลนานะครับอยู่กับบาร์ซ่า 5 ปีฮะ นี่คือตอนที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนาแต่แล้วคุณผู้ชมครับ เมื่อ 14 ปีที่แล้วพี่แกย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับด้วยค่าตัวเกือบ 2,000 ล้านบาทและนัดที่คนพูดถึงมากที่สุดจนถึงวันนี้คือนัดที่ฟิโก้เนี่ยแหละครับ ย้ายมาเรอัลมาดริดแล้วมาใส่เสื้อเบอร์ 10 นะฮะกลับมาที่บาร์เซโลนาในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดในสนามคุณผู้ชมครับ คนดูเกือบแสน ทุกคนนี่เหมือนกับแค้นทางด้านฟิโก้มากนะครับก็เดี๋ยวดูการต้อนรับที่ฟิโก้ได้รับจากแฟนบอลบาร์เซโลนาดูครับนี่คือพายุขวดนะฮะ โอ้โหนี่เป็นภาพที่นี่แหละครับ ฟุตบอลปัจจุบันต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยนักเตะนี่คือพายุของกระดาษของขวดของทุกอย่างที่โดนแล้วดูฮะฟิโก้บอกไม่แคร์ครับนี่ฮะการที่คุณเป็นสุดยอดนักเตะนะฮะดู corner ลูกนี้เตะเกือบเข้าฮะ และนัดนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ชื่อว่าฟิโก้ หัวหมูครับเพราะว่า มีการเขวี้ยงหัวหมูลงมาในสนามนะครับคือสำหรับฝรั่งเนี่ยการด่าใครสักคนเป็นหมูนี่คือนี่ขนาดผู้เล่นบาร์เซโลนายังบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ทุเรศเกินไปคุณต้องใจเย็นๆหน่อยนี่นะบอกแฟนบอลตัวเองว่าเบาๆหน่อยนะฮะเพราะว่าสุดท้ายกีฬาแล้วดูฮะนักบอลเรอัลมาดริดต้องถูกอารักขาไปนี่ครับนี่คือสิ่งที่ถูก เขวี้ยงลงมาในสนาม เกมในนัดนั้นบาร์เซโลนาชนะ แต่เกมนัดนี้ เป็นการแสดงให้เห็นว่าการที่คุณจะเป็นสุดยอดนักฟุตบอลนั้น คุณจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งซึ่งนัดนั้นฟิโก้สอบผ่านนะฮะ ไม่มีอาการตอบโต้สามารถที่จะเล่นต่อไปได้นี่แหละครับคือลุยส์ฟิโก้เดี๋ยวลุยส์ฟิโก้จะเจอกับคานาวาโรแล้วใคร เป็นคนคิดโปรเจกต์นี้เมื่อกี้พี่บ๊อบก็ถามผมไปแล้วนะครับผมไปหาคำตอบมานะครับว่า นักธุรกิจของไทย มีฉายาว่าสามารถมีเงินอยู่ 60,000 สามารถปั้นเงิน 60,000 เป็นเงินหมื่นล้านได้เป็นนักธุรกิจที่อยากจะให้นักฟุตบอลเหล่านี้ได้กลับมาเล่นในเกมที่เขารักได้กลับมารวมตัวกันครั้งประวัติศาสตร์เพื่อวันสุดสำคัญ 5 ธันวาคมล่าสุดก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ไทยไปแล้วมารู้จักกับเบื้องหลังสุดยอดโปรเจกต์นี้กันครับ ล่าสุดครับก็มีงานแถลงข่าวที่ประเทศมาเลเซียนะฮะโอ้โหไมเคิลโอเว่นมาด้วยนะครับส่วนนี้คือคานาวาโร ที่ประเทศมาเลเซียครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคนใส่ไทยนี่คุณบีเตชะอุบลนะครับ CEO ของบริษัทไทยไพรม์ซึ่งเป็นบุคคลที่นำทีมทั้งสองทีมมาเจอกันนะครับแรงบันดาลใจในการจัดศึกหยุดโลกนี้คืออะไรคุณบี จัดไป
ก็การจัดครั้งนี้นะครับได้เริ่มจากการอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนะครับแล้วก็การนำนักเตะระดับโลกกลับมารวมตัวกันเป็นความเพื่อความสนุกสนานของผู้ชมทุกท่านครับ ก็ตอนแรกเนี่ยเรากะจะไปจัด ครั้งนัดแรกเนี่ยที่ประเทศจีนในเมืองเซี่ยงไฮ้แต่คนไทยก็ต้องทำสำหรับคนไทยก่อน ผมก็เลยขอว่าจะต้องมาจัดที่กรุงเทพวันที่ 5 ธันวา หวังว่าทุกคนได้มาร่วม หวังว่าราชมังคลาจะเต็มมีไฟ 50,000 ดวงยืนถวายเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงด้วยครับ
นี่แหละครับคนไทยหากคิดใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลกฉะนั้นวันนี้แฟนคลับคานาวาโรฟิโก้ T06 นะจ๊ะ
ไปดูอันดับหนึ่งประจำวันนี้ครับ
กับฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมดารานักเตะหลายคนเลยนะคะ
ตัวพ่อ
ดาราที่คุณชื่นชอบนะฮะในอดีตที่ผ่านมารวมมาอยู่ในสนามนี้
ใช่ ถูกต้องเตรียมยุคของพวกเรา
นะครับ นะครับเพื่อ แต่วันพ่อนี้นะครับที่
ครับผม
ค่ะ
สนามราชมังคลาก
ราชมังคลากีฬาสถาน
ีฬาสถานนะครับ
ค่ะ และสำหรับโครงการที่อยากจะรณรงค์ด้วยนะคะ
ช่วงนี้
แล้วก็บอกต่อคุณผู้ชมค่ะสำหรับโครงการ Good Night Hug กอดหมอนสำหรับน้องนะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางครอบครัวข่าว3ร่วมกับพันธมิตรนะคะ หลายหน่วยงานเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้ถ่ายภาพคู่กับหมอนนะคะ แล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียจะเป็น IG หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะคะ ต้องการทั้งหมด 1 ล้านโพสต์ค่ะ ก็คือโพสต์แล้วก็มีการแฮชแท็กที่ Good Night Hug เขียนแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ NITE Night แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่
ค่ะ
NIGHT Night แบบตรงตัวเลย หาไม่เจอ อันนั้นไม่ได้หมอนนะฮะ เอาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันเพื่อเด็กกำพร้านะครับ ส่วนหมายเลขผู้โชคดีครับ 5 หมายเลขมีดังต่อไปนี้นะครับ ทางทีมงานจะติดต่อกลับไปสำหรับผู้ที่ร่วมโหวตกันเข้ามาในรายการ Top News Variety ของเรานะครับ รับเสื้อยืดจากช่อง 3 SD ไปนะครับ
และทั้งหมดคือ Top News Variety วันนี้นะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ